อยากมีลูกไหม
ถ้าให้เลือกระหว่างเครื่องสำอางกับอาหาร จะเลือกอะไร
สิ่งที่แปลกที่สุดที่ทำเวลาอยู่คนเดียว
หนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวัน หนึ่งในวันนั้นวันไหนสำคัญที่สุด
โอ้ย
สวัสดีค่ะมาดามเม้าท์
สวัสดีค่ะมาดามเมาค่ะ
วันนี้เรามาทำคลิป collab กับไอตาอ่า
ทางเราให้คุณผู้ชายของทางมาดามเม้าท์แล้วก็คุณผู้ชายของไอตาเนี่ยได้เขียนคำถามมาคนละสิบคำถาม
ไอตาด้วย
อยากถามอะไรเมียพูดตามตรงเออเรามาเริ่มจากฉลากเลยดีกว่าค่ะ
เออแต่หลักคำถาม
วันนี้ไอตาใช้เป็นแอปพลิเคชัน Lucky Wheel นะคะ มีหลายๆคนถามไอตาชอบทำแบบ Lucky Draw เล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็เป็นแอปที่เราโหลดได้ตาม App Store นั่นแหละ แล้วก็มาเริ่มพี่ออจิ้ม
อืม
สลับกันจิ้ม
ชิม
เบอร์สิบสองค่ะ
สองจ้า
สิบสองอ่ะข้อสอง
มี sound effect ด้วยเว้ย
โอ้ยมี sound effect ด้วย
คำถามแรกเลย
คำถามแรกว่า
อืม
อยากมีลูกไหม
เฮ้ย
คำถามจากผัวของฉัน
เอ่อผู้บังคับบัญชา
นี่นี่เขียนให้เลยเขียนให้เลย
ลูกที่บ้านเนี่ยที่แง้วแง้วนี่ยังไม่พอเหรอคะไอมิลินดาอะไรยังไม่พอเหรอคะ
<laughs> ต้อง ต้องสามตัวแล้วนะลูกอะเอาอีกเหรอ British Shorthair
ไม่ได้บอกว่าลูกอะไรไง
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ได้บอกลูกอะไร
เออเออแต่เข้าใจว่าตั้มคงหมายถึงมีแบบมีลูกน้อยๆ baby นั่นแหละอะไรเงี้ยจริงจริงๆก็อยากมีแต่ว่ากลัวเลี้ยงไม่ไหวจ้ะ
เออพี่อ้ออยากมีไหม อืม จริงๆทุกทุกคนมันก็อยากมีลูกแหละ
เออ
แต่เขาก็ยังแบบว่าเออรอพร้อมรอนั่นรอนี่
ใช่คือตอนนี้นี่สามเก้าแล้ว
อ่า อืม
ปีหน้าสี่สิบถ้ามีลูกต้องเลี้ยงอีกยี่สิบปี
อืม อืม
หมายความว่าลูกฉันจะสามารถพึ่งพาตัวเองได้เมื่อฉันอายุหกสิบฉันตายแล้ว
เฮ้ยนี่ทำไม plan ตายไวจังวะ ทำไมคนเรามัน plan ถึงตอนตายแล้วเหรอ
Anyway ถ้าตามอยากมีก็ทำให้ได้ค่ะ
เออก็พี่ตั้มอยากมีพี่ตั้มก็ทำเอ
เออเราก็
อ
produce ให้
เอาละพี่ตั้มแล้วเออกูเอาละคืนนี้กูเอาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเข็มจิ้มถุงยางเลยเออแต่ก็ก็อยากมีแต่ก็คงยังไม่ใช่ตอนนี้หรอกอะไรเงี้ยก็คือในอนาคตถ้าเกิดว่าแต่งงานมีลูกมีผัวมีเงินก็เออก็อยากมี
ไอ เออ เนาะ
ถ้าเมื่อเราพร้อมเรามีเงินพร้อมที่จะดูแลลูกมีผัวที่พร้อมที่จะดูแลเราไปตลอดก็นั่นแหละเออเราก็อยากมี
อันนี้ point อันนี้ point
เอออันนี้คือพอยไม่ใช่ว่า
เออ
มีแล้วผัวทิ้งก็อาจจะแบบว่าเออเซ็งๆนี่นี่ไม่ได้หมายความว่าแบบผู้หญิงที่ผัวทิ้งคืออะไรยังไงนะแต่คือไอตาก็โตมากับแม่คนเดียวก็เข้าใจว่ามันก็ลำบากนิดนึงมันเหนื่อยเออเออ
เออ เหนื่อยนะ เหนื่อยเออถ้าเลือกได้
ใช่อ่ะ
แล้วยังมีโอกาสเลือกก็เลือกก่อน
เออ
อี
มาคำถามที่สอง
อันนี้ไอตาเลือก
เบอร์สิบห้าได้ของพี่ตั้มอีกแล้ว
ห้า
ถ้าเลือกถ้าให้เลือกระหว่างเครื่องสำอางกับอาหาร จะเลือกอะไร
โอ
โอ้ย
้ย
ตอบแบบคุณแพร
อ่ะ
Why choose if I can have my own
เออจะเลือกทำไมล่ะคะถ้าแบบได้ทั้งสองอย่างเลยเออก็ถูกก็สวยๆเราได้ทั้งสองอย่างแต่ในเมื่อผัวถามก็ต้องเลือก
No yeah ใช่ปะ อ่ะ
อ่ะก็เลือก
เลือกข้าวค่ะ
เลือกอาหาร
เฮ้ยมันก็ต้องกินปะวะ
สวยแต่หิวไปก็จะสวยไปทำไมขออ้วนแต่อิ่มแต่ขี้เหร่ดีกว่า
ใช่ รูปท้องแล้วนึกถึงประโยคที่ว่าตั้งครรภ์หรือเปล่าคะ
<laughs> ทำไมคะเมื่อวานทำไมคะ
วันขึ้นเครื่องบินแล้วพนักงานเขาตรวจ
อ่า
boarding pass กับบัตรประชาชนเขาถามว่าผู้โดยสารตั้งครรภ์หรือเปล่าคะหัวขำน้ำตาไหลเลย
อ่า <laughs> พนักงานถามเข้าใจว่าเขาเป็นห่วง
อืม
แต่โกรธตรงที่ผัวขำผัวแบบ
หัวขำ สรุปแล้วเราเลือกของกินค่ะ
ถูกต้องค่ะ อ่ะคำถามที่สามนะคะ
เออ ชื่อแปด
แปดข้อแปด What's your weirdest thing What is your weirdest thing you have done when you were alone? สิ่งที่แปลกที่สุดที่ทำเวลาอยู่คนเดียว คิดดีไม่ได้เลย <laughs> แต่ชอบพูดคนเดียว
อืม
ชอบแสดงบทบาทสมมุติ หน้ากระจก เคยเล่นเกมซิมไหม
เคย
เออ แล้วมันจะมีฝึกฝึกทักษะการพูดโดยการให้พูดหน้ากระจก แล้วมันจะแล้วมันจะได้ขีดทักษะความกล้าแสดงออก แต่ชอบพูดหน้ากระจกแล้วฝึกว่าอย่างนั้นอย่างนี้แต่พูดเป็นภาษาอังกฤษนะแบบประหนึ่งว่าวันนี้เราออกไปคุยกับเพื่อนประหนึ่งว่าวันนี้เราแบบจีบกับผู้ชายอะไรเงี้ยพูดไปเรื่อยเลยอ่ะ
อืม อ๋อเฮ้ยแต่มันก็เป็นข้อดีของอายตานะเพราะอายตาพูดภาษาอังกฤษเก่งมาก
อ่า ก็แบบทำให้มั่นใจมันมันไม่ได้มันไม่ได้ถามว่ามันทำให้เก่งขึ้นหรืออะไรมันรู้สึกมั่นใจเวลาพูดอืม
อืม ทำให้มั่นใจ เออส่วนของฉันชอบเต้นให้แมวดูอ่ะ
<laughs>
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบล็คพิงค์ดังๆเต้นเต้น
อ่าก็คือก็คือซ้อมจริงจังเลยปะ
โซโล่ไม่ซ้อมจริงจังเต้นให้แมวดูอะแช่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 
เออ
แล้วแมวก็จะแบบ
เออ เงี้ยวจริงเรื่องเต้นก็น่าจะใครๆก็ทำไหม
อยากแก้ผ้าเต้นให้แมวดูเงี้ยนั้นแปลกไปนิดนึง
อันนี้แปลกแล้วแหละ อันนี้แปลกแล้วแหละ ถือว่าโอเค ถือว่าเขาถามว่าแปลกที่สุดอันนี้โอเคเออมาคำถามต่อไป
แปลกที่สุดเอ อ
ข้อสิบค่ะพี่ตั้ม
ข้อสิบหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวันหนึ่งในวันนั้นวันไหนสำคัญที่สุด
โอ
โอ้้ย
ยตายแล้วตอบไปถูกใจผัวแล้ว
อืมอ๋อฉันตอบได้
เออว่าไงคะ
วันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมค่ะ
มันเป็นวันอะไรเหรอคะ
วันที่เราเจอกันครั้งแรก
จำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
อุ้ยโลดอ่ะ
ที่ยี่สิบสี่ธันวาค่ะคือเจอกันในค่ายลูกเสือไงความเจอกันในค่ายลูกเสือคือวิทยากรลูกเสือส่วนใหญ่เขาจะแก่หมด
อ่า อ๋อค่ายลูกเสือนี่คือไปเป็นวิทยากรนะไม่ใช่ว่าไปเป็นเด็กนักเรียน
เป็นผู้ช่วยไปตีกองอ่ะไปตีกองนืนฐานอะไรเงี้ย
จริงเหรอตีกลองเหรอ
จริงๆ ใช่
ตะละละตะตึงตะตึงตะตึงตะละละตะตึง
ใช่กองกองสี่สี่สี่ลูกด้วยนะ
โอ้โห
กองบองโก้กับกองทอมอ่ะ
แมนมากเลยอะจริงเหรอ
โตโตตึงเออจริง
เฮ้ย
จริง นั่นก็เป็นมือกองบอกเวลานั่นปวดขี้นี่ไปตีต่อ
อ๋อ อ๋อ กองกองสารรักนั่นเองที่ยี่สิบสี่ธันวา
ก็สั่นเราก็เลย เราก็เลยแบบว่าตอบว่าวันที่ยี่สิบสี่ธันวาวันที่ทำให้ชีวิตของเราเป็นสีชมพูมาตลอดสิบปี
เออ เอ้ ยเต่างอย
จีวะ
เลิศว่ะของไอ้ตาไม่รู้ของไอ้ตาไม่มีแต่เป็นคนไม่ค่อยจำวันจำได้แต่แต่จำไม่ได้จำว่ะเอาจริงๆก็จะมีแค่แบบอ่ะวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีวันที่แบบพิเศษอะไรกันขนาดนั้นเออแต่วาเลนไทน์ก็แอบพิเศษนิดนึงแต่ว่าวาเลนไทน์ไม่ได้อยู่ด้วยกันเพราะว่าเขาไปต่างประเทศไปธุระที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยก็แต่ก็จะแบบเอ๊ะทำไมกลับมาไม่ทันคือเขาอะจริงๆต้องกลับมาก่อนวาเลนไทน์แต่เขาติดธุระเรื่อง
อืม
วีซ่าเรื่องแบบบริษัทอะไรของเขาอะไรเงี้ยเขาก็กลับมาไม่ทัน
เฮ้ยเฮ้ยงั้น พี่ตอบให้ได้ว่าอายตาควรตอบว่าอะไรถึงดูสวย
ว่าอ่ะแบบว่าอะไรวันเกิดเขาเหรอ
หนึ่งปีเหรอคะสำหรับวันที่อายตารู้สึกว่าสำคัญที่สุดก็คือวันที่เขาอยู่ด้วย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ป่ะ
ทุกคนจำไว้เอาไว้เอาไว้ไปตอบแฟนเวลาแฟนถามว่าวันที่ตัวเองอยู่ด้วยไงเงี้ยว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 
ต้องเสียงสองด้วยใช่เสียง แต่พูดเลยว่าฉันเหม็นความรักมากทริปเนี้ย แบบหวานมาก
เงี้ยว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 เอออย่างนี้แหละเวลาเขาให้เขาช่วยถ่ายรูปก็เงี้ยวเงี้ยวใส่นะเออแต่เวลาเสร็จแล้วไปไหนก็ไป
เออ
โอ้ยไปมันเกะกะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว นั่นผัวหรืออะไร
เออผัวอะไรกินกะกินกือวะ
เราต้องสั่นตัด
ข้อหนึ่ง
คนหนึ่งเลยว่ะ
ข้อหนึ่งคือของเออเนี่ย
ไอตา
Do you believe in love at first sight คุณเชื่อในรักแรกพบไหมจริงๆก็แอบรักแรกพบอยู่ประมาณหนึ่งไหม
ใช่
เห็นหน้าปุ๊บติ๊กถูกเลยคนนี้
แต่เราก็ไม่เชิงไม่เชิงว่าโอ้คนนี้แหละผัวฉันเลยไม่ใช่ขนาดนั้นแต่รู้สึกว่าเจอคนนี้ปุ๊บรู้สึกว่าไว้วางใจที่จะคุยได้ซึ่งแปลก
อ๋อ เขาจะไม่มาขโมยของเราแน่นอนอย่างนี้
อ่ะไม่ขโมยหัวตังไม่หาย
ผู้ชายหรืออะไรวะโจรโจรขึ้นบ้าน
<laughs> โจร
<laughs> ซึ่ง รักแรกพบไอ้ตาก็แบบ ก็ก็เชื่อนะบางทีมันก็มี
มีไหม
moment ที่แบบเราไปเจอคนเดียวแล้วรู้สึกว่าเออชอบคนนี้คนนี้อาจจะใช่แต่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่มาพิสูจน์ว่าเรารักแรกพบเขาแล้วมันจะอยู่ได้ยาว
เออเออเออ อืม
แต่แค่มันเป็นความที่แบบว่าเฮ้ย น่ารักว่ะเฮ้ยมันคุยกันถูกคอว่ะอะไรประมาณนี้เออก็เชื่อมันก็น่าจะมีทุกๆคนก็น่าจะเจอที่แบบไปเจอคนนี้แล้วแบบเฮ้ยน่ารักฉันชอบคนนี้มากเลยอะไรเงี้ยฉันอยากได้ฉันอยากกริมฉันอยากกรุบอืมงำ
เออ ฉันอยากได้ ดิฉันเชื่อว่าทุกคนไม่ได้มีรักแรกพบทุกคน
อืม
มีบางคนเฉพาะคนที่เขามีทำบุญด้วยกันมาเขาจะมีเขาเรียกคู่ชีวิตแต่บางคนในบางคนในชาตินี้ก็ยังไม่มีไง
อื ม อืม อ่านั้นมันเนื้อคู่เปล่า
จริงๆคำว่าเนื้อคู่กับรักแรกพบก็อาจจะใช่ด้วยนะคือบางคนแบบเหมือนเขาอยู่ด้วยกันมาเยอะทุกชาติทุกชาติทุกชาติพอเจอกันปิ้งได้เลยรักแรกพบ
อ๋อแต่แล้วเราต้องทำบุญเยอะๆแล้วจะได้ไปเจอคนที่มีบุญเท่าๆกันกับเรา
อะไรอย่างงี้ปะ เออมันดูขัดกับการแต่งตัวเนาะ
เออวันนี้คือเราขายนมกันมากเลยอ่ะ
<laughs> ไปทางบุญได้ไงวะ
กลัวเขาไม่รู้ใช่ไหมเนี่ยว่าไปอยู่ทะเลคือเขาเห็นต้นมะพร้าวข้างหลังก็รู้แล้ว
ใช่ไหม
แต่คล้ายๆฉากลิเกนิดนึงนะคะแต่คืออยู่จริงๆอยู่ทะเลจริงๆนะอาจจะแบบว่าเออมึงเอาฉากอะไรมากั้นกันในนั้นเอาผ้าอะไรมาขึงเป้าฉากจริง
แต่ว่ามันเป็นจริงๆ เนี่ยเห็นว่ามีมีมีพี่เขายืนอยู่ข้างหลังอ่าแล้วอาจารย์เชื่อปะ
เออ ก็เชื่อเชื่อแต่ว่ามันก็มันก็มีอาจจะไม่ได้มีทุกคนบางคนก็อาจจะได้มาด้วยความมุมานะ
มุมันอะนะ
หัวนะบางทีมันไม่ได้ได้มาง่ายเนาะเออก็ต้องพยายามกันนิดนึงเออเดี๋ยวไปตบตีกันมา
อ่า เออ ต้องต้องหัวเราะเลย <laughs> ต้องหัวเราะ
<laughs> อันนี้ไปตบตีใครมาหรือเปล่าไม่ได้ตบคนแต่ตีกองมา
ไม่มี การตีกลองมาได้จากตีกลอง
เออเดี๋ยว ตึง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 เฮ้ ข้อสุดท้ายข้อสิบเจ็ด
อันต่อไป ของไง
ของพี่ตั้ม
มีความลับอะไรที่ยังไม่เคยได้บอก บ้างไหม
<gasps> โหย
อุ้ย
ยากแล้วอ่ะเลิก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 
ไปไป
คลิปนี้เสร็จละ <laughs> มีเคยซ่อนเงิน้ผัวไหม
พอละ โอ ย ซ่อนไม่ได้หรอกเพราะผัวเก็บเงินหมด
เออ
ผัวเป็นบัญชีของบริษัทเก็บเงินหมดอะจ้า
โอ้ย โอ้งั้นเขาก็รู้ทุกอย่างเลย
เออ
นี่ก่อนนะ
จะเอายักยอกตังไปซื้อลิปสติกยังไม่ได้เลยจ้า
<laughs> ผ่านผัวหมดผัวเป็น audit ถูกไหม
ผัวหมด ถูก
audit ประจำบ้าน
เออ
คือพี่อ้ออยู่กันมานานน่ะเนาะ
เออก็สิบ ปีที่สิบเอ็ดแล้วเนาะเราอะ
อืมรักยืนยงอุ้ยกลับคุณแม่ โอ้กลับที่อกแม่เลยค่ะตัว
ปีที่สิบเอ็ดจ้า
ต้นแบบของความรักยืนยงจริงๆไอตาแต่คือไอตายังคบกันไม่นานมากขนาดนั้นที่จะบอกกันแบบทุกเรื่องแบบเย้อะไรขนาดนั้นแต่คือ
เออมันต้องเทคทางเหมือนกันนะต้องใช้เวลาเยอะมากอะ
ใช่ แต่มันไม่ใช่ว่าเราเราแบบว่าปกปิดหรืออะไรแต่คือ
อืม
บางเรื่องมันจะต้องใช้ระยะเวลาในการบอนการบอนเป็นภาษาไทยเรียกว่าอะไรผูกพันน่ะคือความผูกพันมันไม่ใช่ว่าฉันจะผูกพันกับเธอนะผูกพันกันเฮ้เวลา
อ่า เม็ดก็มาว่ะแต่บางคนแบบอยู่ด้วยกันนานๆแล้วมันจะเหมือนค่อยๆเล่ามาเองอะนึกได้อะเล่านึกได้อะเล่าไง
ใช่ใช่ใช่เออเออแต่ถามว่าเราเคยเคยตั้งใจไม่บอกอะไรเขาไม่รู้อ่ะก็ไม่มีนะอืมไม่มีไม่มีจริงๆเพราะถ้าถ้ารู้สึกว่ามันมีความแบบต้องปกปิดอ่ะเราก็ไม่คบตั้งแต่แรกแล้วเนาะมันก็ไม่สบายใจอ่ะ
ไม่มีนะ เออ นี่สามารถตดต่อหน้ากันได้เหอะ
โอ้ขี้เลยไหม
มีบางทีเคยแบบว่าตั้มนั่งขี้แล้วเรานั่งแปรงฟันอะ
เราเดินเข้าไปเออเออเอออ่าเข้าใจได้ทนทนอ่ะ เร็วๆเสร็จยังเนี่ยโอ๊ยจะอ้าปากแล้วไม่อยากอ้าเดี๋ยวกินเข้าปาก <laughs> เวลาขี้มันมีกลิ่นแล้วเราแปรงฟัน
อ๋อ คือไอตามันพูดแล้วฉันคิดเป็นอย่างอื่น sorry
<laughs> คิดดีไม่ได้เลย
One eternity later.
หมดแล้วสำหรับคำถามจากใจโผของเราทั้งสองคน
อืม ไม่ว่าจะจากใจผัวจากใจผู้ชายก็นั่นแหละความหมายเดียวกัน
เออ สำหรับคนที่แบบว่าดูคลิปอยู่นะแล้วถ้าเกิดว่าใครมีแบบคำถามที่อยากให้ทำเพิ่มเติมเผื่อจะมาทำด้วยกันอีก collab ด้วยกันอีกนะส่งคำถามมาได้นะจ๊ะเธอ
อื ม คอมเมนต์บอกข้างล่างได้เลยจ้า
เออใครมีเด็ดๆส่งมาจ้ะ
อ่าและยังไม่หมดนะคะกับคำถามจากผัววันนี้เรายังมีภาคสองอื
และถ้าเกิดว่าใครอยากดูต้องไปดูที่ช่องของไอตาที่
ม ช่องนี้เลยค่ะช่องไอตานะคะเราไปดูภาคสองกันว่าคำถามเนี่ยจะมีเด็ดมีเผ็ดขนาดไหน
วันนี้สองคนลาไปก่อนแล้วจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่ๆก็เป็นหญิงไทยใจงามซะงั้น
อุ้ยอะไรโอ้ยยุงกัดยุงกัดโอ้ยยุงตัวใหญ่มากอุ้ย อุ้ยยุงตัวใหญ่มากดูดิ
ไม่พลาดทุกคลิปของเจ๊ด้วยการ subscribe กันบน YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆกันเอาไว้หรือกดไลค์แฟนเพจและกดเห็นโพสต์ก่อนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกกิจกรรมเด้อค่ะเด้อ